ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางที่จะไปโฮมสเตย์แล้วก็ทางเข้ามาจะค่อนข้างที่
แคบ
แคบอ่ะเออเอาง่ายๆคือแบบว่าเลนเดียวอ่ะคือถ้ารถ สวนมาคือก็หลบไม่ได้เพราะข้างข้างซ้ายก็ทุ่งนาข้างขวาก็
กระทุ่มแบน
แฮ
แฮม นี่เนี่ย
ข้างซ้ายทุ่งนาข้างขวาทุ่งนา
มาจริง
Thank you นะสวนกันตรงสามแยกพอดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ โฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วก็นี่ แต่นี่ พี่
ออริจิน original
original ชาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นชาข้าวบาเล่น้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
ก็ได้
อันนี้คือเป็นแบบ random ใช่ไหมเป็นแบบสุ่ม <laughs> อ่ะสั่งอันนี้แล้วกัน
ใช่ข้างในจะเป็นข้างในจะเป็น random อ่าเอ๋คนพี่ชื่ออะไรนะคะ
หมูครับ
พี่ปู
หมู
พี่หมู
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะอยากให้พี่หมูกับพี่เลนเนี่ยลองเปิดกล่องดูก่อนว่าข้างในมันได้อะไรบ้าง
อืม
ชิวๆเลย อย่างเงี้ยค่ะพอดีว่าวันนี้แบบเสือโหดจริงๆ
อันนี้ได้
เป็นภาพโมนาลิซาเมืองน่านค่ะพี่หมูได้รูปอะไรคะ
ไม่รูปนี้ครับ
อ๋อได้รูปโฮมสเตย์ตานง <laughs> มีแบรนด์ original ของเรานะคะ แล้วก็ข้างในถุงอ่ะก็จะได้เออสองคนนี้ได้ต่างกันเลย ข้างในก็จะได้หินนำโชคนะคะ
อ๋อนี่เป็นสีเขียว
สีเขียว
ต้องไม่ได้ถุงสีแดง
อ่
ได้สีอะไร
สีดำ
า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเป็นสีดำอมออกอ่ะลองเอาส่องกับแสงดูก็จะไม่ มันจะไม่ดำ
อ๋อมันจะไม่ดำล้วน
ใช่จะ ใช่หินแต่ละหินอันนี้ก็จะเป็นความหมายที่แตกต่างกันนะคะ หินสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพความสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหินสีดำของพี่ก็จะเป็นหินเรื่องสมาธิมากกว่าอะค่ะ
ครับ
ความหมายของหินจะต่างไป
สมาธิสั้น
สมาธิสั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่าได้โปสการ์ดคนละอันเนี่ยนะ
นี่
ค่ะ
ก็คือมันเป็นโปสการ์ดเมืองน่านอันนี้อันที่ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะช่วงเวลา moment นี้ลองเขียนดูก่อนค่ะ
ครับ เกี่ยวอะไรอ่ะ
ปีนี้ลดน้ำหนักไม่ได้เลยก็ขอปีหน้าแล้วกันนะ
ที่โฮมสเตย์ตานงมีบริการห้องพักด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างที่กิจกรรมที่เราทำอยู่ จะเป็นของแบรนด์ Original ที่มีกิจกรรมที่ให้เราทำ Workshop หรือที่เรียกว่า Silver Charm and Lucky Stone Workshop จะมีคนดูแลเราแล้วก็สอนเราทุกๆขั้นตอนเลย แล้วก็วัสดุที่เขาให้เราทำสร้อยข้อมือตัวเนี้ยจะเป็นเงินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาจองก่อนล่วงหน้าได้เลยนะ เพราะว่าที่นี่เขารับแค่ สี่ คนต่อหนึ่งกรุ๊ป เพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลทั่วถึง ก็ยังไงแล้วก็ลองดูลองมาดูนะจ๊ะ
Two thousand years later.
ไหนดูสิ ดำมาก เอ๊ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวปัวแล้วก็มาเที่ยวน่านอยากทำกิจกรรมสนุกสนุก handmade นะคะ ก็มาทำเครื่องเงินกับเราได้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่โฮมสเตย์ตานงหรือว่าเข้ามาในเพจของโฮมสเตย์ตานงแล้วก็จอง วันทำกิจกรรมตามที่สะดวกได้เลยนะคะ มาทำ workshop สนุกสนุกด้วยกันนะคะ
เราก็ได้มาแล้ว ใครที่สมาธิสั้นนะ ก็จะยากหน่อย <laughs> ต้องใช้สมาธิแบบ ต้องใช้สมาธิในการทำอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะ แบบเนี้ย ดูแบบเนี้ย มันจะต้องแบบประดิษฐ์ประดอย ต้องใช้ สมาธิเยอะมาก แล้วก็ที่นี่มีขนมให้ด้วยนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
ฝากกด subscribe ด้วย พูดเลย
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์เพจด้วย
กดไลค์ให้หน่อยค่ะ
<laughs>